สำหรับคลิปสองนี้นะครับ อธิบายการเล่นแบบละเอียดจะอยู่ตรงกลางคลิปก่อนเข้ารอบที่สองนะครับ ผมทำปักหมุดไว้ข้างล่างไว้กดข้ามนะครับ ก็ลองไปกดกันดูนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆท่านไหนเล่นได้แล้วก็ลองมาเล่นตามกันดูในรอบแรกนะครับผม เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม One, two, three, four.
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำจนใจสลายเพราะตัวเธอไปสะดุดตาใคร เราจะเป็นแบบนั้นเธอคงจะทำให้ใจต้องติด ทำให้ฉันต้องนึกว่าเธอน่ารักและมีเสน่ห์เกินแค่ว่าเธอทั้งดาวมันจะไม่มีใครมาแม้เธอชอบลงสตอรี่ให้ฉันก็ดีใจว่าเธอนั้นมันอาจจะคิดว่าฉันมันหัวมากไปแต่มันก็ดีกว่าการที่ฉันเป็นคนมากใจ ฉันรู้ว่าเธอนั้นต้องเจอคนมากมายแต่สิ่งที่ฉันต้องทรมานก็ทำให้ฉันมั่นใจว่าเธอไม่มีใคร และเธอยังมีใจ แต่คงจะมากกว่าสิ่งนั้น คนนี้ผมยอมแล้วนะ คนนี้ผมยอมแล้วนะก็เคยเป็นภรรยา รับรองไม่มีมาม่าก็เกิดมาฉันรับบทเป็นจอร์จแต่ก็จะเป็นซาร่าก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำจนใจสลายพอตัวเธอไปสะดุดตาใครแค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำจนใจสลายพอตัวเธอไปสะดุดตาใคร
โอ้น้องสาวอย่าไปสะดุดตาใครก็พี่น่ะรักน้องคนเดียวไม่เคยไปเหลียวมองใครพี่อยากได้น้องมาเป็นภรรยาพี่สัญญาจะพาน้องไปงานวิวาห์กอดกันท่ามกลางแสงดาวเพียงเราสองให้พระจันทร์เป็นพยานว่ารักของเราจะอยู่ไปชั่วนิรันดร์ ไม่มีแหวนเพชรไม่มีแหวนทองไม่มีโล่แห่งเกียรติยศไม่มีใครอยากจะมองแต่พี่อยากได้น้องมาครอบครองเราสองคนจะสร้างมันเองให้คนอื่นเขามองกันทั่วหน้าเหมือนตำนานจอร์จกับซาร่า
ไม่อยากให้ไปมารักกับใครมันทำให้ใจฉันไหวหวั่น ฉันกลัวว่าเธอจะไปจากฉันถ้ามีใครมาแย่งไป กลัวเหลือเกินกลัวว่าเธอมีใจให้เขา ขอร้องเธออย่าไปไหนอยู่ใกล้จนชั่วนิรันดร์ แค่นี้ก็ทำให้ฉ สดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมพอเธอชอบทำให้ใจสลายพอตัวเธอไปสะดุดตาใครแค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมพอเธอชอบทำให้ใจสลายพอตัวเธอไปสะดุดตาใคร
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับ แล้วก็อย่าลืมไลค์ให้กันด้วยนะครับ ยอดวิวเยอะมากแต่คนไลค์น้อยมากนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ อ่าสลับคอร์ดที่ใช้ในเพลงจอร์จซาร่านะครับ ก็แสนจะง่ายนะครับผมเป็นสี่คอร์ดง่ายบนทั้งเพลงเหมือนเดิมอีกแล้วครับท่าน <laughs> โอเคนะก็ดูข้างล่างตามกันนะครับผมอ่าโอเคนะครับ ทั้งเพลงเลยนะครับในหนึ่งคอร์ดจะเล่นลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผมแต่เพื่อนๆนะครับสามารถอัพด้วยนะครับเป็นลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดก็ได้นะครับผมอ่าจับคอร์ดแรกแล้วครับ C ครับตุงตุงตุงเล่นครับลงลงขึ้นขึ้นลงลง เปลี่ยนเป็น B minor ครับตุงตุงตุงเล่นครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลง เปลี่ยนเป็น A minor ครับตุงตุงตุงเล่นครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลง เปลี่ยนเป็น G ครับตุงตุงตุงเล่นครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงอ่าก็มีอยู่แค่นี้นะครับผมสี่คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับอ่าวันนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นต่อเนื่องช้าวนสักหนึ่งรอบนะครับ เพราะว่าไม่ได้ยากอะไรนะครับอ่าจับคอร์ด C เลยครับ พร้อมไป ลงลงขึ้นขึ้นลงลง ลงลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลงลงขึ้นขึ้นลงลง อ่าแค่นี้นะผมสี่คอร์ดง่ายบนทั้งเพลงนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนที่พอจะเล่นแล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมเป็นรอบที่หนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนที่กระหัดเล่นนะครับ ไปดูผมในรอบที่สองนะครับ ต่อจากนี้นะครับ ผมจะบอกจังหวะการดีดแบบละเอียดนะครับผมอ่า trick สำหรับมือใหม่นะครับ ก็ไปดูผมในรอบที่สองนะครับ ก็อาจจะลด speed นะครับ เป็นสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ลองท่องตามผมนะครับ แล้วก็เล่นตามที่ท่องจะทำให้เล่นตามกันได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าสำหรับเพื่อนใหม่ก็อย่าท้อนะครับ ค่อยฝึกอย่างมีความสุขนะครับ แต่ว่าเล่นบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะได้นะครับ ผมแล้วใช่ไหมก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ผมสู้ๆกับเจไปเล่นด้วยกันเลยไปครับ One two three four
แค่นี้ก็
ลองลองขึ้นขึ้นลองลอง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 ลองขึ้นขึ้นลอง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 ขึ้นขึ้นลอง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 ขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นขึ้นลอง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 ลอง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 ขึ้นขึ้นลองลองลองลอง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 ลองขึ้นขึ้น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 ลอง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 ขึ้นขึ้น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 ลองลองลอง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม